ต้องสู้สิครับรถดั้มไม่สู้ไม่ได้ครับนี่ฮะ ลุยครับโอ้โห อ้าวนิสสัน ออกตัวแล้วเฮ้ย เฮ้ยลุยกันหน่อยแล้วเฮ้ย แมคโครตักดินใส่โอ้โห คันนี้สูงสง่าเลย <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาละขย่อนขย่อนให้มันตกมั่งก็ดีครับมันสูงเหลือเกินครับ อ้าวเต็มแล้วออกตัวได้หึน โอ้โหทางเขาเริ่มสมบุกสมบันแล้วครับ ทางก็เริ่มยุบไปแล้วครับ รถดำนั้นก็เหนื่อยหน่อยครับเอียงซ้ายเอียงขวา ถ้ารถที่ไม่ได้ยกสูงก็เหนื่อยหน่อยครับ นิสสันครับลุยโอ้โหโอ้โห เขามีเกียร์ slow อย่างเขาไม่ต้องกลัวครับ ใส่ล้อใหญ่ด้วยมีเกียร์ slow ด้วยไม่ต้องกลัวครับลุยได้แน่นอนครับดู ขนดินกันทั้งวันครับวันนี้ครับได้คนละหลายหลายเที่ยวแล้วครับ อ้าวลุย โอ้โหแต่ละคันแต่ละคัน สมบุกสมบันมากๆครับสู้งานหนักครับลุยครับ ลุยครับต้องลุยครับ ทางก็ไม่ใช่ว่าดีสักเท่าไหร่ครับ โอ้โหโอ้โหใส่เต็มคันเลยครับดูสิ สูงครับใส่สูงเลย ลุยได้สบายนะครับ เลิกงานแล้วครับเลิกงานแล้วรถดั้มเขาเลิกงานแล้ว ดูที่ว่ารถดั้มเขาเลิกงานแล้วก็ทำอะไรกัน ปัง อ๋อเวลาเลิกงานของรถดั้มนะครับนี่ฮะผมให้เพื่อนๆดูครับ เวลาเขาเลิกงานเขาต้อง มีฉมวกอยู่อันนึงเอาไว้สำหรับแทงดินครับ ต้องขูดดินออกนะครับนะต้องบอกว่าดินนั้นติดกระบะนั้นเต็มไปหมดเลยเพราะดินเริ่มเหนียวครับวันนี้ได้กี่เที่ยวบอล
ฮะวันนี้น่าจะติด100พี่
ประมาณ เท่าไหร่นะ
100ต่อคัน
100 เที่ยวต่อคันโอ้แม่เจ้า
วันนี้ตักเช้า
โอ้โห100 เที่ยวต่อคัน สุดยอด โอ้ย
วันแรกทำลายสถิติ
ได้เท่าไหร่
100ครับ
100เหมือนกัน
วันแรก
โอ้โห อ้าวเลิกงานแล้วครับกลับบ้านแล้วอ้าวเขายังไม่เลิกงานดิ เขายังใส่อยู่ นึกว่าเขาเลิกงานซะแล้วนี่ฮะ อ้าว เวลารถดั้มเขาเลิกงานเขาก็ต้องขูดดินออกครับนี่ฮะดูครับ ดินมันติดกระบะครับต้องเอาออกครับ แค่จะบอกว่าทุกคันเลยนะฮะถ้าเขาเลิกงานปุ๊บนี่ผมจะพาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศตอนรถดั้มเขาเลิกงาน ฮ่าฮ่า <laughs> เนี่ยต้องขูดดินออกครับเพราะว่าดินมันติดกระบะนะครับ เขาก็จะมีเหล็กคนละอัน แล้วก็จะมีที่เสียบ ตรวจดูรถของเรานะครับถ้าว่ามีดินติดเราก็ ใช้เหล็กแทงดินออกครับ เลิกงานแล้วครับ นี่โอ้โห ยกดั้มเท่จังเลยอ่ะดูดิ แหมมีรถหนึ่งคันก็สามารถหาเงินได้ครับเนี่ยฮะนู่นครับ อ๋อคันนู้นเขาก็ยกดั้มแล้วก็ขูดดินเหมือนกันครับ นี่ครับขูดดินให้หมด แคะแคะขูดขูดแคะแคะขูดขูดรถไม่ต้องล้างครับพรุ่งนี้วิ่งใหม่ครับ <laughs>
ไปแพ็คไปด้วยนะ ไป
นี่
แพ็คหมดยัง
จะมีไม้แคะคนละอันนะฮะ หรือว่ามีอันเดียวก็ยืมกันได้ครับ <laughs> โอ้โหนิสสันทั้งคู่เลยครับคู่นู้นครับดูครับนู่น ยกดั้มไว้แล้วก็แคะครับ หาเหล็กแคะกันนิดนึง แคะดินออกครับแคะดินออก ตอนนี้รถดั้มเลิกงานแล้วครับ พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศการเลิกงานของรถดั้มเขาก็จะต้องแคะดินกันครับนี่ฮะ <laughs> แคะกันหน่อยแคะกันหน่อย แหม โอ้โหดูล้อเลย โอ้ ดินติดเต็มเลยครับดูดิ โอ้โห มอมแมมน่าดูเลย อย่างนี้ต้องมีเครื่องอัดฉีดที่บ้านอันนึงเนาะ ถึงก็ฉีดใหญ่เลยนะอย่างนี้นะ
ตัวใหญ่ครับ
โอ้โห สุดยอด นี่ครับ เอาแล้วครับเอาแล้วครับเอาแล้วฮะเอาฮะเจอคู่กันครับโอ้โห อันแน่อันแน่ ใส่รถดั้มมีฟันตุยๆด้วยนะฮะเครื่องต้องแรงๆครับแต่ละคันนะฮะ น่าจะเลิกงานแล้วครับ พามาชมสองคันนี้ครับ เขาทำอะไรกันอยู่เอ่ย แคะดินเหมือนกันครับงานแคะครับงานแคะ นี่ครับ เขาก็ต้องจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีครับ เขาก็แคะดินครับนี่ครับโอ้โหเพราะดินมันติดกระบะครับต้องเอาออกครับ นี่ฮะแคะออกหน่อย เลิกงานแล้วก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็แคะดินแคะดินแล้วก็วิ่งกลับบ้านเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาวิ่งกันใหม่นะครับ ในแต่ละคัน จะได้กี่เที่ยวก็ขึ้นอยู่กับว่ามาช้ามาเร็วนะครับคันไหนมาก่อนก็ได้เยอะนะครับคันไหนมาทีหลังก็ได้น้อย อันนี้แค่ดินเสร็จแล้วก็กลับบ้านแล้วครับเห็นไหมครับเลิกงานแล้วกลับบ้านแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาเล่นกันใหม่นะฮะ วันนี้ได้ประมาณกี่เที่ยว
ได้20 กว่าเที่ยวเพิ่งมาครับ
เพิ่งมาใช่ป่ะอ๋อแล้วพรุ่งนี้มาอีกไหม
ยังไม่แน่ใจนะครับพี่
ยังไม่แน่ใจว่ามาแจมใช่ไหมได้20 กว่าเที่ยวนะครับ โอ้นี่อันนี้ก็ใส่เพลาลอยนะครับ ท่อออกข้างครับ แต่คันนี้แหนบอยู่ใต้ล่างนะครับแหนบอยู่ใต้ล่างเพลา ออกแนวสไตล์สายรถคอกได้เลยครับเพราะว่าเพลาจะอยู่บนแหนบครับทรงก็จะเตี้ยนะครับ ยกสูงก็ดีไปอย่างหนึ่งนะครับ ทรงเตี้ยก็ดีไปอย่างหนึ่งอันนี้เขาน่าจะเน้นหลังถนนนะครับนะฮะถ้าหลังถนนเนี่ยใช้ยาง XCD หน้าหลังเลยก็จะวิ่งดีครับ เฮ้ยคันนี้โฟวินเหรอ เอ้าทีแรกผมคิดว่าไม่ใช่โฟ เฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวดูดิ four wheel ครับโอ้โห ทีแรกนึกว่าไม่ใช่โฟคันนี้โฟ โอ้โห นึกว่าไม่ใช่โฟนะฮะดูดิคันนี้โฟครับ four wheel นะฮะ four wheel ครับ แน่นอนเลยครับ สุดยอด นิสสัน four wheel ทีแรกผมคิดว่าไม่ใช่โฟไงเห็นตัวเตี้ยไงที่ไหนได้ก็เป็นโฟนะฮะโอ้โหแจ๋วเลยอะ รถทรงเตี้ยๆแต่เป็นโฟก็ถือว่าแจ๋วเลยนะ ลุยได้ทุกที่ครับแต่คันนู้นไม่โฟนะฮะ แต่คันนี้ four wheel ครับโอ้โห สุดยอด สายดั้มซิ่ง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศเขาเลิกงานกัน